อ่ะตัวเดี๋ยว เดี๋ยว
안녕하 세 요
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเปิดดีก่อน อันยองอาเซโย
안 녕하세 요 สวัสดีผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มา
อ่า
ทำรายการอาหารนะ
ใช่วันนี้วันนี้ไม่ได้มาเชฟกระทะเหล็กนะ
<laughs> ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็ก
ไม่ใช่นะ
นะคะ แต่ว่าวันนี้ถือโอกาสนะคะมาเล่าข่าวภารกิจนะคะของอบจนครสวรรค์ด้วยนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็มา ทานปิ้งย่างนะ
ครับ
เป็นปิ้งย่างเกาหลีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านทเวจิโกกิทเวจิโกกิปิ้งย่างเกาหลีนะคะ
ร้านอะไร เวจิโกกิอ๋อ
อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนะคะเพราะว่าร้านนี้เขาเพิ่งจะเปิดให้บริการได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะเพิ่งเปิดนะคะ
ครับผม อืม
แต่ว่าลูกค้านะเยอะทีเดียวนะคะ
เยอะ นี่นี่ดูดูจากอาหารนี่
เออแล้วเมนูแต่ละเมนูนะแบบว่า
ครับ
น่าทานทั้งนั้นเลย นี่ก็เต็มโต๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าแบบ ไม่อยากถ่ายรายการแล้วแบบอยากกินอ่ะ
ทำไมคะ อยากจะกินแล้วใช่ไหม
หิว เฮ้ยเราเราลืมเล่นไอ้นี่ไปนะ
อะไรคะ
ขออีกทีหนึ่งสามสองหนึ่งไปอันยองอาเซโย
อันยองอาเซโย เจ้า
เจ้า เฮ้ยอันนี้คืออันนี้คือเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
เอ้ยถ้าเกาหลีใต้อะ
เกาหลีใต้
อันยองอาเซโยพี่บ่าว เฮ้ยพออายเขา
อายเขา อ่าบอกคุณผู้ชมนิดนึงร้านทเวจิโกกินะคะปิ้งย่างเกาหลีอยู่ในซอย
ครับ ซอยหิมพานต์
ซอยหิมพานต์หรือว่าซอยยงอันนั่นเอง
อ่าใช่
อ่านะคะ
จริงๆเขาเรียกเขาเรียกซอยหิมพานต์ตรงเนี้ย
ซอยหิมพานต์เนี่ยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแบบซอยยงอันเรียกซอยยงอันหรือว่าซอยโรงแรมพาราดิโซนั่นเอง
ใช่ อ่า ครับ อ่าใช่
อ่านะคะเข้ามาตรงจะอยู่ติดกับร้านกาแฟ Coffee Room
ครับผม
นะคะเข้ามาได้เลยนะคะ
ติดกันเลยนะ
ติดกันเลยนะคะต้องบอกว่าอาหารเมนูอาหารนี้แบบ
ติดกันเลย อืม
ตามสโลแกนของร้านเลยอะไรนะสดใหม่ใส่ใจไม่ใช้ผงชูรสมาทานอีกกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม
ครับ อ่า อ่า
นะคะเนี่ย
นี่ปวดปวดตรงนี้แล้วนะ
ทำไมคะ
เห็นปลาหมึกแล้วแบบ
<laughs> น้ำลายสอแบบอันนี้เลยใช่ไหม
เอออยากกินเลยอ่ะ
อ๋อโอเคก่อนที่จะไปทานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชม
ครับ
เล่าภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กันก่อนว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะท่านนายกนะคะแล้วก็รวมไปถึงคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้าง
อ่า ไปว่าไปพี่
อ่ะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะก็เป็นการลงพื้นที่ไปตรวจติดตามในเรื่องของสระบ่อดินขาว
ใช่ครับผม
นะคะที่อำเภอตาคลีนะคะโดยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจติดตามในโครงการนี้มีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะต่อเนื่อง
อืม
นะคะสำหรับโครงการสระบ่อดินขาวที่อำเภอตาคลีนะคะก็ในครั้งนี้ก็ไปกันที่อบต.พรหมนิมิตกันก่อนนะคะก็มีทั้งข้าราชการนะคะอบทนะคะท้องถิ่นแล้วก็รวมถึงท่านท่านนายกอบจพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ค่ะก็ได้ไปให้การต้อนรับนะคะพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ ครับ อื้อหือเป๊ะมาก
ที่อบต.พรหมนิมิตรที่อำเภอตาคลีค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำนะคะริมคลองชัยนาทป่าสักนะคะแล้วก็ที่ตำบลพรหมนิมิตรแล้วก็ยังมีโครงการโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาว
ครับ อ่าใช่แล้ว
นะคะของตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
ในส่วนของอบจ.นะคะเราร่วมทำอะไรกันบ้างกับโครงการนี้
อ่า ค่ะทั้งอบจ ครับผม อบจครับได้รับมอบเป็นภารกิจนะครับในการดำเนินงานโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือให้งานปรับแต่งสระบ่อดินขาวเนี่ยโดยนำเครื่องจักรกลนะครับขุดเอาเป็นรถรถขุดไฮดรอลิกนะครับผมขุดตกแต่งรอบสระบ่อดินขาวนะครับพร้อมแต่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
slope แต่ง slope คือขอบขอบสระ
ค่ะ
รอบๆสระนะครับบ่อดินขาวทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าหกสองนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองนั่นคือขุดลอกนะครับขุดลอกลำรางส่งน้ำจากเขาวงเนี่ย
ค่ะ
ขนานมากับถนนนะครับถนนสายสะพานปูนช่องแค นะครับมายังบ่อสระบ่อดินขาวนะความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ค่ะโลกว่าอืม
พันห้าร้อยเมตรก็กิโลครึ่ง
ค่ะ
อืมครับผมแล้วก็วางท่อนะครับคสลขนาด หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับตามแนวทางเชื่อมเข้าออกชุมชนนะครับสองร้อยเจ็ดสิบท่อนอืมแล้วก็เจาะบ่อบ่อน้ำบาดาลครับจำนวนหนึ่งแห่งนะครับบริเวณสระน้ำบ่อดินขาวนะครับเพื่อนำน้ำเนี่ย
อืม
น้ำบาดาลนะครับลงนะครับที่บ่อดินขาวที่หกสองด้วย
ค่ะ อ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของงานปูผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตด้วยนะคะที่รอบสระน้ำบ่อดินขาวเป็นผิวยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะคะพร้อมกับตีตีเส้นจราจรนะคะความยาว
ครับ ครับ อืม ครับผม
หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะคะ
อ่า
จำนวนแอสฟัลติกคอนกรีต หนึ่งพันสองร้อย ตัน
ครับผม
แล้วก็ยังมีในส่วนของการปรับปรุงค่ะถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตนะคะหมู่สองหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่ห้าของตำบลพรหมนิมิตรไปเชื่อมต่อกับตำบลสร้อยทองของอำเภอตาคลีเช่นเดียวกันกว้างนะคะถนนหกเมตรนะคะหนา
ครับ เออ
ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตรแล้วก็ความยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตรด้วยกัน
ครับผมต้องบอกว่าอบจเนี่ยคือพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับโครงการนี้ในทุกๆด้านนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ให้โครงการเนี่ยมันมีความก้าวหน้าสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย
ใช่ ใช่แล้ว
ทุกประการ
ใช่ <laughs> เรียกได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญนะคะในการที่จะ
ครับ นะ
ช่วยทำให้พี่น้องนะคะชาว
ครับ
ตำบลพรหมนิมิตรรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะของอำเภอตาคลีเนี่ยได้
ครับ
มีน้ำนะคะได้ใช้ประโยชน์จากทางสระบ่อดินขาวก็เป็นโครงการที่ดำเนินการกันมาต่อเนื่องหลายปีละ
ครับ อืม อ่าใช่
นะคะอืมก็มีการติดตามกันเป็นระยะระยะ
ไป ไป ไม่อ่านแล้ว
ไม่อ่านแล้วกินใช่ไหม
นะ หิวแล้ว
ยังไม่จบค่ะที่พรหมนิมิตยังไม่จบ
นะ คือเดี๋ยววันนี้เราจะให้ให้หมดก่อนใช่ไหมแล้วค่อยกิน
อ่าอ่าเดี๋ยวเราเอาเอาเล่าที่เล่าที่ตาคลีให้จบก่อนละกัน
เอออันไหนข้าวไหนมันตัดมั้งหิวแล้ว
<laughs> นอกจากนั้นค่ะ นอกจากการร่วมไปต้อนรับนะคะท่านราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ
ท่านนายกอบจนะคะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงก็ยังได้ลงพื้นที่นะคะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำของหมู่ที่
อืม ครับผม
สิบสี่ตำบลหัวหวาย
อันนี้คือที่ ที่ตาคีต่อเนื่องเลย
ตะคลีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพื้นที่ของตำบลหัวหวาย
อืม ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้สามารถกักเก็บน้ำได้ ห้าหมื่นคิว ประมาณ ห้าหมื่นคิว
อืม คือขนาดเท่าไหร่ห้าหมื่นคิว
นะคะ ห้าหมื่นคิวนั่นแหละเท่านั้น ห้าหมื่นคิว
<laughs> อย่าถาม
อย่าอย่าลงลึก
เออ
จากนั้นค่ะเดินทางไปที่วัดหัวหวายนะคะไปสำรวจพื้นที่ที่ทำการขุดเจาะบ่อบาดาลเพราะว่าชาวบ้านเขาจะใช้น้ำประโยชน์จากเจาะจากบ่อบาดาลนะคะตรงนี้มาทำเป็นน้ำประปาแล้วก็แจกจ่ายนะคะไปใช้ประโยชน์กันตั้งแต่ของหมู่ที่หนึ่งแล้วก็บริเวณใกล้เคียง
ครับ ครับ อ่าใช่ ครับผม อ่าใช่
มีอยู่ประมาณแปดร้อยหลังคาเรือนนะคะแต่ว่าปัจจุบันนะคะจากการที่ไปดูแล้วก็จากสภาพอากาศในช่วงนี้เนี่ยน้ำมันเริ่มแห้ง
ครับ อ่า
นะน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะคะซึ่งคาดว่าจะมีน้ำใช้เพียงแค่ไม่เกินสิ้นปีนี้เท่านั้นเอง
อืมนะครับซึ่ง
นะคะก็ต้องเร่งไป
อ่าซึ่งนายกอบจนะครับได้สั่งการนะครับให้ฝ่ายป้องกันและบรรเทานะครับของอบจนะครับเข้ามาดำเนินการสำรวจนะครับพื้นที่เพื่อเอ่อเพื่อขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับแล้วก็พัฒนาบ่อน้ำเดิมเนี่ยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วย
อืมค่ะ อืมนี่แหละค่ะก็ต้องเร่งเลยยิ่ง
เออ ครับ อืม
ลงไปดูแล้วเนี่ยพบว่าน้ำมันแห้งคาดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นะจะได้รับความเดือดร้อนหนักเนี่ยท่านนายกก็เลยต้องรีบลงไปนะคะไปสำรวจแล้วก็ดำเนินการในส่วนของการที่จะแก้ไขหรือว่าสนับสนุนในเรื่องไหนเรื่องน้ำนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนแล้วก็เกษตรกรได้ใช้กันนะคะ
ใช่ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อ่ะมาต่อกันค่ะ
ต่อเลยกำลัง
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลยกำลังหิวเลย
กินต่อเลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวยอดใจเย็นๆใจเย็นๆหมดปากหรือยัง
ครับไม่ไหวแล้วพี่ มัน หมดแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
แล้วข่าวต่อ
ครับผมต่อเลยนะครับข่าว นายกอบจครับผมได้ไปประชุมนะครับคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่สามปีหกหกนะครับ
ค่ะ
นายกอบจนะครับ ได้เป็นประธานนะครับประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่สามนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมนะครับศูนย์สั่งการและควบคุมปฏิบัติการนะครับที่หรือห้อง ซี ซี โอ ซีนะครับที่อบจนะครับ
ห้อง ซีซีโอซีอ่ะ
เพื่อพิจารณาผลดำเนินงานนะครับด้านการ ด้านการเงินของกองทุนนะครับรายรายงานการรับเงินและก็ การจ่ายเงินประจำปีงบประมาณสองห้าหกหกนะครับผมไตรมาสที่สามนะครับแล้วก็พิจารณาโครงการ ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุ
อืม
ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีภาวะ พึ่งพิงของอบทสี่แห่งนะครับจำนวน สิบสาม
ค่ะ
หลังประกอบไปด้วยอบตท่าไม้นะครับอำเภอชุมแสงเจ็ดหลังอบตช่องแคนะครับที่ตาคีสองหลังอบตบ้านแก่งนะครับอยู่ในอำเภอเมืองสองหลัง แล้วก็อบตบางม่วงนะครับในอำเภอเมืองสองหลังนะครับโดยการประชุม
ใช่ อืม
ยังได้รายงานถึงความก้าวหน้านะครับในการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ใน ระยะกึ่งเฉียบพลันนะครับ แล้วก็มีผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของรอบที่สองนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับของอบทสิบห้าแห่งรวมหกสิบแปดหลัง
อืม ค่ะ
แต่ในระหว่างดำเนินการเบิกจ่ายเงินเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามรายนะครับจึง
อืม
มีการเบิกเงินงบประมาณสนับสนุนจำนวนบ้านเนี่ยรวมแล้วหกสิบห้าหลัง
อืมก็เป็นโครงการที่อบจเราลงไปในการ
อืม ครับผม
ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะให้บ้านให้กับผู้ที่
ครับ อืม
เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงก็คือ
ครับผม อืม ครับ
ป่วย
อ่า
นะคะอาจจะป่วยพิการนะคะก็ลงไปซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มีความเหมาะสมนะคะแล้วก็แบบให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบดีนะคะจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ดำเนินการกันต่อเนื่อง
ใช่ ครับ น่าใช่ครับผม อ่า ต่อเนื่องเลยนะครับมีโครงการนะครับเป็นโครงการ
นะคะ
Caregiver นะครับโครงการอบรมผู้เอ่ออบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ
อ่าก็เกี่ยวเนื่องก็เกี่ยวเนื่องกันอ่า
ที่มีความพึ่งพิงใช่เกี่ยวเนื่องกันเลย นะครับหรือเขาเรียกกันว่า Caregiver นะครับ
Caregiver ค่ะ
โดยท่านรองนายกนะครับเป็นตัวแทนนะครับท่านนายกอบจนะครับเป็นประธานเปิดพิธีในโครงการ อบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุหมายถึงผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุใช่ไหม
ค่ะใช่
อ่าครับผมที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ประจำปีงบประมาณสองห้าหกหกพร้อมด้วยนางสุรทัยนะครับอันนี้ท่านท่านรองนายกอีกคนหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับอ่าเป็นคณะผู้บริหารนะครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวณห้องประชุมเพชรสยามโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เปิดโครงการอบรมผู้ดูแลสูงอายุผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง Caregiver จังหวัดนครสวรรค์นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างพัฒนา ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงให้มีจำนวนที่ครอบคลุม สำหรับการดูแลอย่างทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ดูแลนะครับผู้สูงอายุเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับฝึกปฏิบัติและพัฒนาทักษะการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างมีคุณภาพนะครับตลอดจนรับรอง ระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาวในชุมชนและท้องถิ่นครับผม
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกเราถึงเเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุนะคะผู้สูงวัยแต่ว่าในขณะเดียวกันกลุ่มที่
ครับผม ใช่
จะเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยยังขาดแคลนอยู่
ครับ ใช่
นะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่
อันนี้พี่เหมียว พี่เหมียวไกลยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
ยัง ยังไม่ถึงนะ
ยังค่ะ
โอเค
ค่ะแต่ละพื้นที่มีบางพื้นที่ค่ะอย่างอย่างในรพสตในสังกัดของอบจเองก็ยังคงมีในบางพื้นที่นะคะที่ที่ขาดในกลุ่มของผู้ที่จะดูแลผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะทางกองสาธารณสุขนะคะอบจนครสวรรค์เราก็เลยมีการมีการสำรวจนะคะสำรวจว่าพื้นที่ไหนที่ยังขาดแคลนกลุ่มนี้อยู่กลุ่มที่จะดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยนี่นะคะก็ก็เลยมีการสำรวจ
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ
นะคะ ทั้งสิบห้าอำเภอนะคะสิบห้าอำเภอทำการสำรวจแล้วก็ คัดเลือกพิจารณามาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของอสม
อ่าใช่
นะคะกลุ่มอสมซึ่งเขามีหน้าที่ในการแบบดูแลนะคะ
ครับผม
ประชาชนในชุมชนอยู่แล้วผู้ป่วยในชุมชนอยู่แล้วนะคะก็จะมาเข้าการอบรมในหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเจ็ดสิบชั่วโมง
อืม โอ้
นะคะจากแบบจากกรมอนามัยเลยนะคะอบรมกันยาวแบบว่าสิบวันเลยนะนะคะเป็นภาคทฤษฎีห้าวัน
ใช่ครับ อันนี้ก็คือ ครับผมอันนี้อันนี้
ที่ที่บ้านสวน
บางส่วนเหรออันนี้กี่คนนี่มาอบรม
ที่บ้านสวนห้าวัน ก็ประมาณห้าสิบคนห้าสิบคนนะคะอบรมกันเป็นภาคทฤษฎีเนี่ยในห้องประชุมเนี่ยห้าวันและเหลือที่เหลืออีกห้าวันเขาก็จะเป็นการจัดลงพื้นที่ไปยังรพสตแต่ละพื้นที่นะคะไปฝึกปฏิบัติกันอีกห้าวัน
อ๋อ ครับ อืม อืม ลงมือจริง
ลงพื้นที่จริงนะคะที่แต่ละรพสตกันอีกห้าวันนะคะเพื่อที่จะไปค่ะ
พี่เหมียวต้องไปไหม ไปเป็นผู้ดูแลเหรอ
<laughs> อ่ะ ยอก็จะพาเข้าเรื่องอยู่เรื่อยนะคะก็เป็นการแบบว่า พัฒนาทักษะนะคะการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะให้มีคุณภาพแล้วก็เป็นการ
ครับผม
รองรับระบบของการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะอืม
ครับ อ่ะอันนี้หมดข่าว
แต่เดี๋ยว
หลักๆแหละ
ท่านนายก ท่านนายกยังไปร่วมพูดคุยด้วยนะไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจกับผู้เข้ารับการอบรมมีค่ะเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศของท่านนายกที่ที่ไปไปเยี่ยมไปพูดคุยให้กำลังใจนะคะกับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะก็ท่านนายกเคยเราเคยจัดเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนี่แหละนะคะก็
เออเออ อ๋อเรามีภาพไหมเรามีภาพบรรยากาศด้วยอืม ครับผม
ท่านนายกก็แบบว่าให้แบบ คนดูแลอ่ะ
อืม
ต้องต้องมีแบบว่าต้องมีกำลังใจนะต้องมีใจนะคะเพราะว่าเราต้องไปแบบว่าดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะคะท่านนายกก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปแบบว่าพูดคุยด้วยนะคะที่โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทนั่นเอง
ครับ อืม ครับ อืม ฮะ จริงผมก็ดูแลคุณแม่ผมอยู่นะที่บ้านคุณแม่ผมก็เข้าสู่อะไรนะ
สังคมผู้สูงวัยอ่า
สังคมสูงวัยก็คือเกษียณแล้วอะเออแบบว่าลาแกลาแกแบบป่วยไข้นิดหน่อยแบบยุงกัดแค่ยุงกัดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ยุงกัดโอ๊ยแม่บอกคันว่ายุงกัด
อืม
ผมพาไปหาหมอเลย
ทำไมคะ
บำนาญเยอะ <laughs> อยู่นานๆหน่อยไหม <laughs> อยู่เลี้ยงลูกนานๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูภารกิจปภกันบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบทปอพอนี่เดี๋ยวจะให้พี่เขามา
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไหนไหนวันนี้เรามา
มา อืมต้องต้องแล้วคือต้องแล้วเพราะหิวแล้ว
นะร้าน ทเวจิโกกิปิ้งย่างเกาหลีนะคะสงสัยไหมว่าทำไมร้านถึงชื่อทเวจิโกกิ
ทำไมทำไมพี่
ทำไมไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอ่านสิ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขามาบอกแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ ได้ได้
นะให้เจ้าของร้านมาบอกแล้วกันทำไมชื่อทเวจิโกกิสงสัยเหมือนกันนะมันแปลว่าอะไรอ่าใครรู้บ้าง
เออสงสัยผมก็สงสัย เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวให้ยอดบอกภารกิจปภคุณผู้ชมให้เสร็จก่อน
พอพอพอที่หลังแล้ว
<laughs>
พอพอที่หลังแล้วแล้วแล้วตอนจบรายการเราปิดอย่างนี้เลยเรากินเลยแล้วพอพอเรานั่นเลยเดี๋ยวให้อาร์มขึ้นซีจีเลยอาร์มขึ้นซีจีด้วยพอพอ
ยอด อ่ะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านนิดนึงนะคะร้านทเวจิโกกิปิ้งย่างเกาหลีว่าทำไมถึงต้องชื่อทเวจิโกกิแปลว่าอะไรนะคะแล้วแบบที่ร้านเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างมีเมนูอะไรบ้างนะคะแล้วก็ราคาค่าบริการเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาเป็นคนแนะนำดีกว่า
ครับผม เท่าจิอ่า ครับ อืม ใช่ ครับผมอ่าครับอ่าเอาแล้วพี่
อ่ะนี่เราอยู่กับเจ้าของร้านทเวจิโกกิแล้วนะคะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลา
ตอนนี้อยู่กับ ใช่แล้วครับ อ่า ครับผม
นะคะเดี๋ยวให้
ไม่ให้เสียเวลากินเนี่ย
<laughs> ไม่เสียเวลากิน
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้เอ่อบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะที่มาที่ไปของร้านเป็นยังไงมีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างที่นี่นะคะแล้วก็วัตถุดิบของเราเป็นยังไงเราคัดสรรอะไรยังไงนะคะ
ครับ อ่า ครับ อืม ใช่ ครับ
อ่ะ
เริ่มใครก่อนดีพี่
ค่ะ
อ่ะพี่พี่ถือเลยครับคู่เลย
ค่ะ ค่ะชื่อร้านเทจิโกกินะคะแปลว่าภาษาเกาหลีแปลว่าเนื้อหมูนะคะคือหนูกับแฟนเนี่ยก็คือตะเวนกินทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือชอบเป็นเมนูหมูย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่าเธอเปิดร้านหมูย่างกันเถอะที่นครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็มีประสบการณ์ด้านอาหารเกาหลีมาสะสมแล้วหกถึงเจ็ดปีนะคะก็เลยเปิดร้านกันนะคะวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาเนี่ยค่ะชั้นเนื้อหมูกับชั้นมันอะคัดพิเศษคือย้ำแล้วย้ำอีกว่าชั้นหมูกับชั้นมันต้องเท่ากันนะคะแล้วก็วัตถุดิบเราตื่นมาซื้อของเองเลือกเองค่ะแล้วก็ผักที่เราใช้จะเป็นผักคอสกับผักกาดหอมนอกนะคะค่ะอันนี้จะส่งตรงมาจากการเมืองใหม่ที่เชียงใหม่นะคะทุกวันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงราคานิดนึงนะคะถ้ามาร้านมาทานที่ร้านทเวจิโกกิค่ะในเรื่องของราคาของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ราคานะคะราคาบุฟเฟ่ต์นะคะจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ refill น้ำอีก สามสิบ บาทนะคะ รวมแล้วเป็น สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะต่อหนึ่งท่านค่ะสำหรับเด็กนะคะไม่ถึง ร้อย เซนนะคะทานฟรีค่ะ ตั้งแต่ ร้อย ถึง ร้อยสามสิบ เซนนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเด็ก เช่นถ้าสมมติเป็นเด็กมัธยมนะคะที่ใส่ชุดนักเรียนมานะคะ เราทางเรานะคะคิดแค่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ รวม refill น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถพาเป็นเป็นกลุ่มหรือเป็นอ่าเป็นเพื่อนเพื่อน เป็นแก๊งสามารถเข้ามาทานได้ที่ร้านนะคะ
อ่ะยอดเดี๋ยวเราต้องไปหาชุดนักเรียนมาใส่
อืม แล้ว เฮ้ย เฮ้ยผมจะเล่นแค่นี้แหละไม่เป็นไร
ที่ร้านเป็นบุฟเฟ่ต์จำกัดเวลาไหมคะ
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงนะบอกที่ตั้งร้านอีกนิดนึง
ใช่ ที่ตั้งร้านนะคะอยู่ติดกับกาแฟคอฟฟี่รูมนะคะฝั่งตรงข้ามจะเป็นก๋วยเตี๋ยวตี๋เดินมะกอกนะคะแล้วก็อยู่ในเส้นถนนหิมพานต์ค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่หาร้านไม่เจอนะคะสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะหรือว่าเข้าไปที่เพจนะคะทเวจิโกกิปิ้งย่างเกาหลีได้เลยค่ะ
ครับ อืมครับผมติดตาม
ค่ะเปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
เปิดให้บริการจันทร์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงนะคะถึงสี่ทุ่มค่ะ
เที่ยงถึงสี่ทุ่มอ๋อเหมาะกับเวลาเลิกงาน
ค่ะ
เรื่องงาน
เนาะมาเลิกงานอย่างเราเนี่ยค่ะก็สามารถมาทานกันได้ค่ะร้านทเวจิโกกิอยู่ซอยหิมพานต์นะคะติดกับร้านกาแฟคอฟฟี่รูมหรือว่าตรงข้ามเยื้องๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวตีน้อยนะคะนะคะก็สามารถมากันได้นะคะแบบวัตถุดิบดีมากคุณผู้ชมต้องมาลองด้วยตัวเองอ่าโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมแต่ละเดือนมีอะไรบ้างคะเดือนนี้สิงหาคม
อ่า อ่ะเดี๋ยว อ่าโปรโมชั่นเออโปรโมชั่น
ใช่
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าที่มาทานใช่ไหมคะ บุฟเฟ่สองเก้าเก้าบวก refill น้ำสามสิบบาทใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเช็คอินที่ร้านเราจะ refill น้ำฟรีนะคะ
อืม
สำหรับหนึ่งคนหรือว่าแล้วแต่ท่านนะคะหรือว่าจะมาหกคนถ้ามาหกคนเนี่ยก็ฟรีโซจูหนึ่งขวดค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมาสิบคนก็คือคิดราคาสิบคนแถมหนึ่งคนค่ะ เข้าเข้าใจไหม
ครับเข้าใจ
ค่ะ
คะ
ครับ
ก็คือถ้ามาสิบคนคิดราคาเก้าคน
อ่า
ถูกไหมถูกราคาคิดราคาเก้าคนอ่า
ใช่ใช่ค่ะสิบแถมหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อ special menu เดือนนี้ค่ะจะเป็นตัวนี้ค่ะขาหมู
ผมจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะเนี่ย
ค่ะ นี่
เป็นขาหมูค่ะตุ๋นสามชั่วโมงนะคะ อารมณ์เหมือนขาหมูเย็นนะคะเวลาทานทานเอาผักห่อใช่ไหมคะแล้วก็ใส่เครื่องเคียงต่างๆเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซัมจังนิดนึงทานค่ะ
อืม
ก็จะเข้ากัน
อืม
แล้วก็เห็นมีอีกเมนูหนึ่งแบบน่าสนใจมาก
อะไรเอ่ยพี่อะไรเอ่ย
ค่ะ
เล็งไว้
เดี๋ยววันนี้พี่เจ้าของร้านจะมาทำให้เองเลยนะ
นี่ไง
อันนี้เป็นเมนูสำหรับเดือนหน้า
นี่
อือหือ
แต่แต่แต่น่าจะได้ทานตั้งแต่อาทิตย์นี้แล้วค่ะเพราะว่า
วันนี้เลยพี่ขอวันนี้เลย
เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาเยอะค่ะ อันนี้คือเรียกว่าจุกุมิซังกัปซ่าค่ะ จะมาในแบบ ยังยังไม่ได้ย่างมานะคะ
ครับ
ให้ลูกค้ามาย่างเองใช่ค่ะสดค่ะ
สดใช่ไหมคะอันนี้คือสดปลาหมึกสดไม่ย่างได้ไหมอ่ะ ทานอย่างนี้ได้ไหม
คือคือ
อาจจะเหนียวนิดนึง
พี่ไม่ต้องรออาทิตย์หน้าแล้วพี่ขอเนี่ยท้ายรายการเนี่ย <laughs> ผมขอก่อน
อ๋ออันนี้คือเราต้องเอามาย่างก่อนใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นซอสพิเศษเอ่อสอนจาก
ครับ
เอ่อคนเกาหลีอะค่ะที่เขาเปิดร้านอยู่ที่เกาหลีค่ะห้าสาขาแล้วก็เป็นอาจารย์สอนในมอโซด้วยค่ะเป็นอาจารย์สอนทำอาหารอันนี้ได้สูตรได้เรียนสูตรมาจากท่านเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
นี่ถ้าเขาไม่บอกนี่กินสดไปแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้นะคะอ่า
อ๋อถ้าถ้าไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะถ้ามาเดือนหน้าก็คือเช็คอินก็คือได้ปลาหมึกนี้เลย
ได้ชุดใหญ่นี่เลยเหรอครับ
อ๋อเดือนหน้า เข้ามาทานที่ร้านเช็คอิน
อ่าอ่ะอ่ะ ใช่
เออ
นะคะเช็คอินที่
ค่ะ
ได้ชุดนี้เลยเหรอพี่
ร้าน ได้
ก็คือ
เมนูนี้ฟรี
ใช่ค่ะจะ
อ๋อ
จริง
เป็นสามตัวค่ะจะเป็นสามตัว
โอ้โห โอ้โหแต่มัน
อ๋ออ่า
ใช่
ใหญ่มากเลยนะแบบ
นะคะเรียกว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆทุกเดือนนะคะก็ต้องติดตามกันว่าแต่ละเดือนจะมีอะไรบ้างแต่ว่าวัตถุดิบแล้วก็อาหารแล้วก็น้ำจิ้มนี่รสชาติ
ครับ
ดีทีเดียวนะคะอ่าใครที่ชอบสไตล์ปิ้งย่างต้องไม่พลาดนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขออนุญาตขอบคุณทางร้านทเวจิโกกินะคะ
ครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจะจบรายการเดี๋ยวพี่จะทำเมนูนี้ให้กินด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะย่างให้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะย่างให้
อ่า พี่พี่จะย่างแต่ต้องย้ำก่อนเพราะว่า
<laughs>
<laughs> เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกินผักโชว์เลย
ยอมปกติไม่กินผัก
วันเนี้ย เออ
<laughs> อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลงมือกันเลย
ครับผมอันเดี๋ยวเราปิดเทปไปด้วยอย่างนี้เลยแล้วกันภาพบรรยากาศตอนกินด้วย
อ่ะ ยอดลืมเล่าปอพอ
เฮ้ยเดี๋ยวพอพอบอกอาร์มขึ้น ซี จี แล้ว
เห็นไหมอะบอกแล้วว่าให้เล่าปอพอก่อนนะเห็นไหม
บอกอาร์มขึ้นซี จี ให้เลยเดี๋ยว
ยอดก็จะกินอย่างเดียว <laughs> อ่ะขออนุญาตคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมติดตามเลยละกันนะคะกับรายการที่นี่อบจนะคะทาง
จะกินแล้ว ครับ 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 เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะไม่พลาดทุกภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะติดตามการทุกสัปดาห์นะคะท่านนายกอบจคณะผู้บริหารนะคะลงพื้นที่ไปทำอะไรที่ไหนกันบ้าง
ครับผม ครับ ครับ
มาติดตามได้ที่รายการที่นี่อบจ
อ่า
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะพร้อมกับร้านทเวจิโกกินะคะขออนุญาต
ครับผม ขออนุญาต
ขออนุญาตค่ะ <laughs> ขออนุญาตปิ้งย่างก่อนละกันนะคะวันนี้
ไปกินก่อน ครับผมเดี๋ยวปิ้งโชว์
ปิ้งโชว์อ่ะวันนี้ขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะครับผม สวัสดีครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.
사실은 나도 뭐 가 뭔지 잘 모르 겠 어.
ตอนนี้คือ ถ้าเกิด เดือนหน้ามาทานก็คือได้สามตัว
어 쩌 다 우리 여 기 까지 알 수 없는 잉잉잉.
พี่ยอด
อืม
พี่เคยไปเที่ยวเกาหลีป่ะ
เฮ้ยบ้านอยู่โน่นเลย
ที่อยู่ชานชานเมืองป่ะ
อยู่ในอยู่ในเมือง
อืมหลักเล็กๆกันนะ
หนังเบ้อเร่อเลย
เหรอ
อืม
ราคาสีชมพูป่ะ
สีเขียว
อยู่แถวกลางกลางนำเหรอ
อะไรนะ
อยู่แถวกลางนำ
อยู่ในนี้กรุงโซล
กรุงโซล
อืม
อืมแล้วที่มีคนไทยอยู่สองสามคนป่ะ
มีแต่จากต่างชาติทั้งนั้นเลย
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่น
คนเกาหลี
อ่าผมสั้นๆป่ะ
ผมยาว
อ่าแก่ๆป่ะ
ยังวัยรุ่น
เหรอผิวค้ำ
อืม ขาว
ๆเรื่องของพี่เหรอ
그 말을 왜 못하니?